ก๊อฟจับเชือกให้มัน
ดันดันดันมาดันมา
ดันเด็กมาหาพี่หมุนตัวดันน้องมา
ดันนะ
เบาะหลุดไม่เป็นไรเอากระมังมา
เอาเลยเอาเลย ยกยกมาพี่พี่ถ่ายอยู่
ก็ปล่อย ก็ปล่อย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 
ยกมา
ก็ปล่อย
โอเคมา
เบลเบลเบลรับหน่อย
เดี๋ยวรับนะ
เดี๋ยวเรือ
วางตรงกลางเลย
มีร่มไหมครับ
มีร่มไหมครับ
เอาร่มมาด้วยได้ไหม
ขอร่มหน่อย
มีมีร่มไหมครับ มีร่มให้น้องไหมครับสักคันนึง
ร่มหรือว่าผ้าก็ได้ครับปก
เอาเอาน้องลง
พี่พี่น้ำมันหยดใส่ พี่บังน้องหน่อย
โอ้ย ขึ้นเลยครับ
แม่นั่งฝั่งนี้
โอเค นี่ครับนั่งนั่งตรงนี้เลยครับ
แม่นั่งแม่นั่งเดี๋ยวก็ตรงนั้น
อ่านี่ครับเอา
จับได้นะครับ ไม่หลุดอันนี้เชือกนี้ก็จับได้
เอ่อ
เชือกนี้
คุณแม่เอาเอาหมวกผมบังไว้ก็ได้ครับเนี่ยครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยครับถือถือถือให้ผมหน่อยครับ เนี่ยเขาถือหมวก
อ๋อพี่หมอช่วยหน่อย
ใช่ครับ
มาลูกให้พี่ทหารเขามาช่วยอะค่ะ
บังบังหน่อย ครับ
ชื่อมีสุ
อ่า
น้องมีสุ
ไป น้องจะต้องไปซิ่งแล้ว
น้องจะไปซิ่งแล้วค่ะ
เมื่อกี้ซิ่งมา
ไหน
น้องตายอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาปลาเชือกเป็นเราจะโยนโยนให้ลุง